สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรม และวัฒนธรรมเพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง บทเรียนชีวิต ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในโลกนี้ มีหลายอย่างที่มนุษย์จะต้องเรียนรู้เพื่อเป็นข้อมูลที่จะนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต ว่าอะไรควรหลีกเว้นอะไรควรทำ ตลอดจนจะใช้วิธีแก้ปัญหาอย่างไรจึงจะได้ผล เป็นที่พึงประสงค์นะครับ เพราะผู้ที่เรียนรู้มากทั้งด้านวิชาการ และมีประสบการณ์จัดว่าเป็นพหูสูตร คือผู้คงแก่เรียนย่อมมีความฉลาดที่จะดำรงตนอยู่ในโลกนี้อย่างมีคุณค่าและ สร้างสรรค์นะครับ สิ่งที่คนเราเรียนรู้แต่ละอย่างเช่นกฎกติกาที่ตั้งไว้ค่านิยมของสังคมพฤติกรรมของคน ตลอดทั้งผลงานของคนที่ล้มเหลวหรือที่ประสบผลสำเร็จ รวมทั้งการกระทำและประสบการณ์ของตนเองที่ผ่านมาล้วนแต่เป็นบทเรียนของชีวิตได้ทั้งนั้น คนที่รู้หลักการว่าสิ่งที่จะทำนั้นถูกต้องหรือไม่ ย่อมมีความมั่นใจมากกว่าคนที่ไม่รู้เลย ด้วยเหตุนี้ ในทางพระพุทธศาสนาจึงสอนให้ใคร่ครวญ โดยรอบคอบก่อน แล้วจึงลงมือทำ ซึ่งหมายถึง ให้การศึกษาเรียนรู้ก่อนว่าเมื่อทำพูด คิดสิ่งนั้นแล้วจะมีผลดีหรือเสียอย่างไร ไม่ใช่ทำลงไปแล้วจึงมาคิดภายหลัง เพราะอาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้ หากบุคคลสามารถปฏิบัติได้เช่นนี้ ผลงานที่ปรากฏออกมาย่อมเป็นไปในทางที่ดี สร้างความชื่นใจแก่ผู้ทำและ นำความสงบสุขสู่สังคม ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ แต่บางครั้ง คนเราทั้งที่รู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดี ก็ยังขืนทำ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะกำลังใจยังไม่เข้มแข็งพอ อีกทั้งสติยังไม่มั่นคง จึงจำเป็นต้องฝึกสติให้มั่นคงและ รู้เท่าทันเพื่อจะได้ควบคุมจิตใจไว้ในแนวทางที่ถูกต้อง สามารถเอาชนะแรงดึงดูดจากสิ่งยั่วยวนต่างๆได้ เพราะมนุษย์ที่ฝึกฝนตนดีแล้วเท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐ มนุษย์ที่ไม่ฝึกฝนตนให้ดีไม่ประเสริฐเลย ดังนั้นการดำรงชีวิตอยู่ในสังคม จึงต้องเรียนรู้หลายๆด้าน เพื่อจะได้นำมาเป็นข้อมูลประยุกต์ในการดำเนินชีวิตของตนให้เป็นไปในทางสร้างสรรค์ เพราะความรู้ที่ถูกต้องและชัดเจน ย่อมส่งผลให้เกิดความมั่นใจในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับบุคคลที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ทั้งนี้ขอขอบคุณ กองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือที่เอื้อเฟื้อข้อมูล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ